ท่านผู้ว่าครับ งานไหมปีนี้จัดวันที่เท่าใดและเป็นครั้งที่เท่าใดครับ
ปลายเดือนนี้นะครับวันที่ 29 ถึง 10 ธันวาก็เป็นช่วงที่จังหวัดขอนแก่นได้จัดงานประจำปี ปีนี้เป็นปีที่ 44 ของการจัดงานไหม
ตอนแรกๆใส่ชื่อว่างานไหมเลยบ่ครับผม
เดิมเนี่ยใช้ชื่องานเทศกาลไหมก่อน ทุกจังหวัดในประเทศก็พยายามจะหาอัตลักษณ์จุดเด่นขึ้นมาจัดเป็นงานประจำปี ก็เป็นงานเทศกาลไหมก่อน ต่อมาก็มาค่อยๆเติมเรื่องของงานผูกเสี่ยวเข้าไปด้วย
ไผเป็นผู้นำเสนอใส่คำว่าผูกเสี่ยวในชื่องานไหมครับ
จำไม่ผิดก็คนที่นำเสนอเรื่องผูกเสี่ยวเข้าไปก็เป็นอดีตในอำเภอแวงน้อยนะฮะ
และมีการปรับการเพิ่มชื่อของงานไหมขอนแก่นจั่งใดนะครับ
ต่อมาก็มีการบวกเข้าไปอีกงานนึงคือเป็นงานกาชาดถ้าผมจำไม่ผิดก็สมัยผู้ว่าสมศักดิ์พี่สมศักดิ์ก็เติมคำว่าจากงานเทศกาลไหมก็เป็นไหมนานาชาติ เพราะว่าเราเริ่มมีการผูกสัมพันธ์กับประเทศ โดยเฉพาะที่อยู่ในอินโดจีนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามลาวแล้วก็จีนนะครับ
และในปี 66 นี้ งานไหมขอนแก่นบ้านเฮาใส่ชื่อว่าจั่งใดครับ
แล้วก็ผมย้ายมาตอนนี้กำลังฮิตเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะฮะก็เลยเพิ่มซอฟต์พาวเวอร์เข้าไปอีกนะฮะ <laughs> ปีนี้ก็ขอเป็นมตินะฮะขอมติที่ประชุมก็เห็นชอบให้ใช้คำว่างานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นและงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ประจำปี 2566
และการจัดงานไหมที่ผ่านมาในปี 65 นี้ถือว่าประสบความสำเร็จบ่ครับผม
ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะเราถือว่าการจัดงานไหมเนี่ยค่อนข้างประสบความสำเร็จพอสมควร เรามีตัวเลขว่ามียอดเงินสะพัดในระหว่างเทศกาลไหมสำรวจโดยท่านสถิติจังหวัดเนี่ยนะครับ326 ล้านบาท
326 ล้านบาทนี่สะพัดมาจากทางใดนะครับ
เป็นเกิดจากงานไหมโดยตรงเลย154 ล้าน แล้วก็เป็นผลกระทบนอกงาน172 ล้าน
เอ๊ะ ผลกระทบนอกงานแบบใดครับ
ผลกระทบอะไรผมยกตัวอย่างอย่างวันที่ 28 ก่อนงานไหมเราจะรำบวงสรวง ตอนเช้าบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์จุดต่างๆนะฮะที่คนขอนแก่นเคารพบูชาก็ไล่ตั้งแต่พระธาตุขามแก่นศาลหลักเมืองเป็นต้นไปเนี่ยแล้วตอนเย็นเราจะมีรำบวงสรวง ปีที่แล้วประมาณ 40,000 คนเศษ เอาเฉพาะงานบวงสรวงเนี่ยผู้หญิงก็ต้องทราบนะตื่นเช้าก็ต้องแต่งหน้าทำผมเนี่ยรายได้กระจายทั้งจังหวัดนะฮะทำให้เกิดการสะพัดของเศรษฐกิจยังไม่รวมร้านเช่าชุดคือบางทีก็บางท่านที่พอจะมีฐานะหน่อยท่านก็อยากจะให้ออกมาสวยที่สุดนะท่านก็ไปหาชุดหาอะไรเพิ่มเติมอันนี้ก็ไม่ว่ากัน
และชุดรำบวงสรวงนี่ให้แต่งชุดจั่งใดแต่งชุดปีที่แล้วได้บ่ครับ
ผมยืนยันนะฮะว่าไม่จำเป็นต้องไปหาตัดชุดใหม่ถึงจะมาลำได้เอาชุดที่มีอยู่นี่แหละชุดหมู่คณะผมเชื่อว่าทุกหมู่บ้านตำบลมีอยู่แล้วเพราะว่าความเชื่อถือศรัทธาของผู้คนมันไม่ควรถูกปิดกั้นหรือตีกรอบโดยต้องมีชุด นะ
และลูกหลานนักเรียนนักศึกษาบ้านเฮาล่ะครับ ให้เพิ่นแต่งชุดจั่งใดได้แน่
ถ้าเป็นลูกๆหลานๆนักเรียนนักศึกษาเราถือว่ามารำบวงสรวงแล้วเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตอยากจะแต่งชุดนักเรียนนักศึกษามาก็ยินดีนะครับสามารถที่จะมาร่วมในการรำบวงสรวงได้นะครับ
และในการรำบวงสรวงปีนี้ครับ มีอีหยังไฮไลท์เด็ดๆบ่จ้า
ไฮไลท์ก็จะมีเรื่องของลูกสาวผมถือว่าเป็นลูกขอนแก่นนะครับก็คือแอน อรดีแล้วก็บอย ศิริชัยก็จะมาร่วมในเวทีของงานบวงสรวงด้วยนะฮะ
และในช่วงพิธีการรำบวงสรวงนี่ได้พิธีกรทางใดครับมานำพี่น้องครับ
ก็พิธีกรก็คงไม่พ้นท่านนายกเทศมนตรีนครเนี่ยแหละครับเพราะว่าท่านก็สามารถสร้างเรื่องบรรยากาศเรื่องของการมีส่วนร่วมได้เป็นอย่างดีนะครับ
แล้วการแห่ขบวนงานไหมมื้อเปิดนี่ครับ มีอิหยังเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงบ่ครับ
เปิดงานใหม่วันที่ 29 เนี่ยนะครับปีนี้ผมเปลี่ยนใหม่นะครับคือให้มันมีความแปลกใหม่ขึ้นก็คือว่าปีนี้เราจะแห่กลางคืนกันนะฮะก็คือจะเริ่ม 17 นาฬิกาแล้วเดี๋ยวนี้พอ 6 โมงเย็นนี้ก็ค่ำแล้วฮะผมก็เกรงเรื่องรถติดให้เย็นสักหน่อยนะฮะคนที่มาร่วมขบวนแห่ก็ไม่ได้ร้อนแต่ที่สำคัญเนี่ย
เรื่องสำคัญห้วยว่าต่อเลยครับ
ตามจุดแสดงจุดสำคัญต่างๆที่ขบวนต้องไปหยุดแสดงหรือผ่านผมก็ให้ย้อมสีถนนด้วยแสงและสีแล้วก็อาจจะมีไดไอซ์ประกอบด้วยเพื่อให้ขบวนมันดูอลังการแล้วก็ผมเชื่อว่าอยากจะเห็นคนมาถ่ายรูปถ้าทำให้คนมาถ่ายรูปได้แล้วก็ผมเชื่อว่าอันนี้ก็เป็นประโยชน์ในการประชาสัมพันธ์จังหวัดเพราะคงไม่มีใครถ่ายรูปแล้วก็เอาไว้ในกล้องเฉยๆนะทุกคนก็ต้องโพสต์ต้องแชร์ออกไป
แล้วตามถนนหนทางล่ะ มีการตกแต่งประดับประดาอีหยังบ่ครับ
แล้วก็ตามข้างถนนก็ต้องขออนุญาตท่านนายกไว้ก่อนนะครับผมขออนุญาตเอาธงที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะไปประดับสองข้างทางรวมทั้งบริเวณเวทีกลางด้วยนะครับ
ป๊าดต้องใส่หลายเด้อครับนี่ สิหาทางไหนล่ะครับ อันทุ่งนี่
ผมให้ทำมาหมู่บ้านละสองพวงใหญ่ๆนะฮะเรามี 2,400 กว่าหมู่บ้านก็ได้มา 4,000 กว่าพวงนะฮะ
แสดงว่าขบวนแห่งานไหมปีนี้สิอลังการงานสร้างคักเลยแม่นบ่ครับ
ขบวนแห่ก็ยืนยันว่าอลังการนะกว่าทุกปีเพราะเราคงไม่ได้เอาขบวนแห่เข้ามาหน้าศาลากลางทั้งหมดพื้นที่ไม่พอจะเอาเข้ามาบางส่วนแต่บางส่วนก็จะจบแค่ตรงหอนาฬิกานะแล้วก็แยกย้ายไป
และมีหน่วยงานใดแน่มาร่วมสร้างความอลังการในครั้งนี้นำครับ
ก็ประกอบไปด้วยหลายภาคส่วนนะโดยเฉพาะทางมหาลัยขอนแก่นเนี่ยต้องกราบขอบพระคุณทางท่านอธิการบดีมหาลัยขอนแก่นนะครับที่กรุณาพวกเราเป็นส่วนหนึ่งในประชาสังคมของขอนแก่นนะฮะเวลามีงานสำคัญสำคัญเราก็มาช่วยกันนะโรงเรียนต่างๆนี่มาช่วยฟรีเลยนะครับยังมีหอการค้ามีสภาอุตสาหกรรมอีกแล้วก็นายกสมาคมท่องเที่ยวละไม้นะท่านก็เต็มที่ก็ยังไม่นับขบวนจากอำเภอต่างๆที่หาของดีมา
พิธีเปิดได้ผู้ใดน้อมาให้เกียรติเป็นประธานงานไหมเฮาปีนี้ครับ
พิธีเปิดนี่ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับท่านอนุทินชาญวีรกุลท่านจะมาเป็นประธานพิธีเปิดให้พิธีเปิดจะเริ่ม สองทุ่มครึ่งครับอาจจะดึกหน่อย นะแต่ผมนำเรียนท่านแล้วแล้วก็ท่านอนุทินท่านก็จะนอนค้างคืนแล้วตอนเช้าเนี่ยของวันที่30เนี่ยก็จะมีงานอีกงานหนึ่งที่จะดึงคนเข้ามาเต็มเมืองขอนแก่น
โอ้งานหยังครับผม
ก็คืองานประชุมสันนิบาตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทยฮะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกจังหวัดรวมผู้ติดตามเนี่ยและคณะเนี่ย 3,000 คนนะฮะจะมาชมงานไหมด้วย
แสดงว่างานไหมปีนี้เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ขอนแก่นเฮาจัดเต็มเลยแม่นบ่ครับ
อะไรที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์นอกจากผ้าไหมหลักๆเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับอาหารอีสานเราจะจัดมาหมดนะฮะ
นอกจากเรื่องของอาหารผ้าไหมแล้วเรื่องของมวยมีบ่ครับ
ลืมพูดอย่างนึงก็คือที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของขอนแก่นคือสังเกตฮะขอนแก่นเนี่ยนักมวยเก่งเยอะแล้วก็จะรวบรวมตอนนี้ตอบรับแล้วจิตติเมืองขอนแก่นนะครับฉายาท่านในอดีตก็คือสามล้อเงินล้านเผด็จศึกพิษณุราชันก็ตอบรับมานะแต่ก่อนเป็นยอดมวยของประเทศไทยเลย
แล้วไอ้บาทสมรักคำสิงเฮาเพิ่นสิมานำบ่ครับ
นะสมรักคำสิงมาแน่นะฮะ
ท่านผู้ว่าครับขอความหมายของคำว่าซอฟต์พาวเวอร์แบบไทบ้านเข้าใจง่ายๆนะครับ
ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจก็กราบเรียนแบบภาษาชาวบ้านซอฟต์พาวเวอร์คือการป้ายยาให้เชื่อให้ซื้อให้ชิมให้ช็อปให้ใช้ให้อยากฟังอยากตามโดยไม่ต้องใช้กำลังบังคับนี่คือซอฟต์พาวเวอร์ผมเชื่อว่าของเราเนี่ยครบเครื่องแล้วก็น่าจะเป็นยักษ์ใหญ่แห่งซอฟต์พาวเวอร์ของภาคอีสาน
แล้วมหรสพการแสดงงานไหมปีนี้เป็นรูปแบบไหนครับ
นะเราเน้นหมอลำเป็นพิเศษท่านจะไม่ได้เห็นคอนเสิร์ตที่เป็นดนตรีมาจากภาคกลางภาคอะไรเราจะเน้นหมอลำเพราะว่าเราเป็นเมืองหมอแคนแดนหมอลำเราก็คงจะต้องเน้นเรื่องหมอลำเพราะหมอลำเดี๋ยวนี้ผมเชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะภาคอีสานเท่านั้นเนี่ยแสดงภาคกลางคิวแน่นหมดฮะไปถึงภาคใต้
FC เพิ่นขอมาขอคณะระเบียบวาทะศิลป์ได้บ่ครับปีนี้
ผมเองอยากจะได้ยกตัวอย่างคณะระเบียบมาปีนี้ยังไม่ได้เลยขนาดเป็นผู้ว่าขอนแก่นขอก็ยังไม่ได้เลยต้องปีหน้านะฮะ
เอาขอให้ท่านผู้ว่าส่งท้ายงานไหมปีนี้เฮาจักหน่อยครับ
ปีนี้ก็เราจะจัดให้ยิ่งใหญ่นะครับเพื่อที่จะเชิดชูเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ของขอนแก่นนะฮะขอบคุณครับ